ครั้งที่ หกสิบสี่
เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจชัด ถึงความลึกซึ้งในฐานะอฐานะ ขอกล่าวถึงในสังยุตตนิกาย นิทานวรรค กัลลาระขัตติยวรรคที่สี่ ซึ่งมีข้อความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกท่านพระสารีบุตรมาว่า ดูกระสารีบุตร อชิตมานพได้กล่าวปัญหานี้ไว้ในอชิตปัญหาในปรายณวรรคว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ บุคคลที่ได้ตรัสรู้ธรรมะแล้ว และบุคคลที่ยังเป็นเสขบุคคลอยู่เหล่าใด มีอยู่มากในศาสนานี้ พระองค์ผู้มีปัญญาอันข้าพเจ้าถามแล้ว ขอได้โปรดตรัสบอกความประพฤติของบุคคลทั้งสองพวกนั้น แก่ข้าพเจ้าดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า ดูกระสารีบุตร เธอจะพึงเห็นเนื้อความของคาถาที่กล่าวโดยย่อนี้ โดยพิสดารได้อย่างไร เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้นิ่งอยู่ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับท่านพระสารีบุตรเป็นครั้งที่สอง แม้ในครั้งที่สอง ท่านพระสารีบุตรก็ได้นิ่งอยู่ แม้ในครั้งที่สาม ท่านพระสารีบุตรก็ยังนิ่งอยู่ ข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระสารีบุตร ที่ว่า บุคคลที่ได้ตรัสรู้ธรรมะแล้ว และบุคคลที่ยังเป็นเสขบุคคลอยู่ บุคคลที่ได้ตรัสรู้ธรรมะแล้วนั้น ก็หมายถึงแต่เฉพาะพระอรหันต์พวกเดียว และบุคคลที่ยังเป็นพระเสขบุคคลอยู่ ก็หมายถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี ซึ่งอชิตมานพได้กราบทูลถามว่า ขอได้โปรดตรัสบอกความประพฤติของบุคคลทั้งสองพวกนั้นแก่ข้าพเจ้า ซึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้นิ่งอยู่ แม้พระผู้มีพระภาคจะตรัสถึงสามครั้ง ท่านพระสารีบุตรก็ยังนิ่งอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูกระสารีบุตร เธอเห็นไหมว่า นี่คือขันธปัญจกะที่เกิดแล้ว ขณะนี้มีอะไรเกิดแล้วบ้างคะ มากมาย ทางตาก็เกิดแล้ว ทางหูที่กำลังได้ยินเนี่ยก็เกิดแล้ว ถ้าไม่เกิดปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลหรือผู้เจริญหนทางปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรมจึงรู้สิ่งที่เกิดแล้วพิจารณาสิ่งที่เกิดแล้วไม่ใช่ให้ไปพิจารณารู้สิ่งที่ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นเป็นปกติธรรมดาที่สุดในการเจริญสติปัฏฐาน ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า บุคคลเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่านี้คือขันธปัญจกะที่เกิดแล้ว ครั้นเห็นเช่นนั้นแล้วย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งขันธปัญจกะที่เกิดแล้ว ย่อมเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธปัญจกะนี้เกิดเพราะอาหารนั้น หมายความว่าต้องมีเหตุปัจจัย จึงได้เกิดขึ้น นี่เป็นการที่รู้นามรูปละเอียดขึ้นจึงจะละได้ถ้าไม่รู้ละเอียดก็ละไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่รู้ว่าเป็นนามเป็นรูปเท่านั้นก็ยังไม่ละ ครั้นเห็นเช่นนั้นแล้วย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งขันธปัญจกะที่เกิดเพราะอาหารย่อมเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริงว่าสิ่งใดเกิดแล้วสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดา ที่จะปรากฏให้เห็นว่าดับ ต้องพิจารณาตามปกติที่เกิดแล้วเดี๋ยวนี้จึงจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดแล้วเดี๋ยวนี้ตามปกตินั้นดับเป็นธรรมดา เห็นที่ปรากฏในขณะนี้เกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดา ได้ยินที่กำลังปรากฏเกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดา เป็นของธรรมดาจริงๆอริยสัจเป็นสิ่งที่ปรากฏตามปกติแต่ปัญญารู้ชัดสิ่งที่เกิดแล้วปรากฏแล้วดับเป็นธรรมดา แล้วก็อย่าไปทำอะไรขึ้นที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็ไปทำให้เกิด นั่นก็เป็นความต้องการที่จะไม่ให้รู้สภาพของสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้แล้วก็ดับไปในขณะนี้เป็นธรรมดา ท่านพระสารีบุตรกราบทูลต่อไปว่าครั้นเห็นเช่นนั้นแล้วย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งขันธปัญจกะซึ่งมีความดับเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าข้า บุคคลย่อมเป็นเสขะได้ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ ความเหนียวแน่นของกิเลส มากเหลือเกินถ้าท่านจะพิจารณาวิปัสสนาญาณะเป็นลำดับขั้นก็จะทราบว่าเพียงการประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามและรูปนั้นเป็นอุทยัพพยญาณแต่ยังไม่ใช่นิพพิทาญาณ เห็นแล้วก็ยังไม่นายเพราะฉะนั้นก็พิจารณา ย่อมปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งขันธปัญจกะซึ่งมีความดับเป็นธรรมดา และท่านพระสารีบุตรก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคต่อไปถึงข้อปฏิบัติอันจะทำให้ถึงความเป็นบุคคลที่ได้ตรัสรู้ธรรมะแล้วซึ่งหมายความถึงพระอรหันต์ ท่านพระสารีบุตรกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้า บุคคลได้ชื่อว่าตรัสรู้ธรรมะเป็นไฉน บุคคลเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามความเป็นจริงว่านี่คือขันธปัญจกะที่เกิดแล้ว ครั้นเห็นเช่นนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นซึ่งขันธปัญจกะที่เกิดแล้ว และท่านพระสารีบุตรก็ได้กราบทูลว่า บุคคลชื่อว่าได้ตรัสรู้ธรรมะแล้วด้วยอาการอย่างนี้แล คำที่อชิตมานพกล่าวไว้ในอชิตปัญหาในปรายณวรรคว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์บุคคลที่ได้ตรัสรู้ธรรมะแล้วและบุคคลที่ยังเป็นเสขบุคคลอยู่เหล่าใดมีอยู่มากในศาสนานี้พระองค์ผู้มีปัญญาอันข้าพเจ้าถามแล้วขอได้โปรดตรัสบอกความประพฤติของบุคคลทั้งสองพวกนี้แก่ข้าพเจ้าดังนี้ พระพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์ทราบเนื้อความของคำที่กล่าวไว้โดยย่อนี้โดยพิสดารอย่างนี้แหละ นี่คือข้อปฏิบัติของผู้ที่จะเป็นพระเสขบุคคลและเป็นพระอเสขบุคคล ต้องตรงต้องถูกกับเหตุผลตามความเป็นจริง นี่เป็นเหตุที่ว่าเวลาที่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดบรรลุธรรมะเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์บุคคลอื่นไม่รู้เลยว่าในขณะใดเพราะไม่มีความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ถ้าขณะนี้มีการเห็น ยังไม่รู้ ก็ยังไม่เป็นพระอริยะบุคคล และสำหรับท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ควรที่จะได้ฟังอีกสูตรหนึ่ง ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตคิลานสูตรมีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กุตาคารศาลาป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น เสด็จเข้าไปที่ศาลาภิกษุไข้ ได้ทรงเห็นภิกษุรูปหนึ่งที่ทุรพลเป็นไข้ แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการ ย่อมไม่ละภิกษุบางรูปที่ทุรพลเป็นไข้ เธอนั้นพึงหวังผลนี้ คือจักทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ต่อการไม่นานเลย ธรรมะห้าประการเป็นไฉน คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่งามในกายหนึ่ง มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหารหนึ่ง มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงหนึ่ง ซึ่งโลกทั้งปวงนี้ก็ได้แก่ขันธ์ห้า พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงหนึ่ง มีมรณะสัญญาปรากฏขึ้นด้วยดีณภายในหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้ย่อมไม่ละภิกษุบางรูปที่ทุรพลเป็นไข้ เธอนั้นพึงหวังผลนี้คือจักทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ต่อการไม่นานเลย การที่จะมีสติระลึกรู้ เห็นว่าไม่งามในกาย หรือเห็นว่าเป็นปฏิกูลในอาหาร หรือเห็นว่าสังขารหรือขันธ์ห้าโลกทั้งปวงไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง มีมรณะสัญญาปรากฏขึ้นด้วยดีณภายใน ธรรมทั้งห้านี้เป็นอุปการะที่เมื่อน้อมนำหรือว่าเกิดการระลึกได้ ก็ย่อมจะทำให้อาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน มีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ขณะนี้มีการเห็น มีการได้ยิน มีสีที่กำลังปรากฏ มีเสียงที่กำลังปรากฏ แล้วก็มีการคิดนึก มีความสุขความทุกข์ มีเวทนาต่างๆ เป็นปกติ สติสามารถที่จะระลึกได้ รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ จะเป็นทางตาหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกายหรือใจก็ได้ แต่ผู้ที่เริ่มเจริญสติเคยสังเกตบ้างไหมคะว่า พอสติระลึกรู้ที่สิ่งที่กำลังปรากฏ ต่อจากนั้นเป็นอะไรคะ ถ้าเพิ่งเริ่มเจริญสติแล้วล่ะก็เป็นความสงสัย ไม่แน่ใจในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ว่าเป็นนามหรือว่าเป็นรูป หรือว่าสภาพของนามธรรมมีลักษณะอย่างไร สภาพของรูปธรรมต่างกับนามธรรมอย่างไร นี่เป็นของที่แน่นอนที่สุด เพราะเหตุว่าที่จะให้ปัญญาคมกล้ารู้ชัดในลักษณะที่ต่างกัน ของนามและรูป ทางหนึ่งทางใด ในขณะที่สติเพิ่งเริ่มเกิด เพิ่งเริ่มเจริญนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติ จะรู้สึกตัวว่า เมื่อมีการระลึกรู้ลักษณะของนามหรือรูป ทางตาหรือทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย หรือทางใจแล้ว ต่อจากนั้นเป็นความสงสัย สตินิดเดียว แล้วก็ต่อจากนั้นก็สงสัยซะแล้วว่านี่อะไร นามหรือรูป และก็การที่จะรู้ชัดจริงๆว่าเป็นสภาพที่รู้ทางตา กับสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นเพียงสีสันวัณณะที่ปรากฏชั่วขณะที่ตาเห็นเท่านั้น ซึ่งเมื่อสงสัยอย่างนี้แล้ว จะทำยังไงต่อไป นี่เป็นเรื่องที่เป็นปกติธรรมดาจริงๆค่ะ เชิญค่ะ
เรารู้รูปเย็นหรือว่า เรารู้เรารู้สัมผัสเย็นนะหรือว่ารู้สึกเย็นกันแน่แต่ความรู้สึกเย็นมันจะง่ายกว่ารู้ รูปเย็นนะว่าเราเข้าใจทันที
ก็ตรงกับที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ คือพอมีสติ รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ก็เกิดความสงสัยว่าที่กำลังรู้นี้ รู้ลักษณะของนาม หรือว่ารู้ลักษณะของรูป ผู้เจริญปัญญาจะต้องพิจารณาแล้วก็รู้ชัดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าจะหมดความสงสัย เท่าที่ได้รับทราบ ท่านผู้ฟัง ไม่เหมือนกัน อย่างบางท่านเนี่ยนะคะ ก็บอกว่ามีสติเวลาเห็นเนี่ยบ่อยกว่าทางอื่น บางท่านก็บอกว่ามีสติเวลานึกคิดเนี่ยบ่อยกว่าทางอื่น นี่ก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นความเป็นอนัตตาของสติของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องตั้งต้นที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง เพราะเหตุว่าถ้ามีความเข้าใจแล้วรู้ลักษณะของสติการระลึกได้ การระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ผู้เจริญสติก็ทราบได้เองว่ากำลังพิจารณานามหรือรูป ทางตาหรือทางหู หรือทางจมูก หรือทางลิ้น หรือทางกาย หรือทางใจ ถึงแม้ว่าในตอนแรกอาจจะเกิดความสงสัย ว่าที่กำลังปรากฏในขณะนี้เป็นนามหรือเป็นรูป ลักษณะของความสงสัยนั้นเป็นนามหรือเป็นรูปผู้เจริญสติต้องรู้ต่อไปอีก สิ่งที่หมดไปแล้วก็หมดไป และก็สิ่งที่กำลังเป็นความสงสัย กำลังเป็นปัจจุบัน กำลังเป็นสิ่งที่ปรากฏในขณะนั้น ผู้เจริญสติก็รู้ระลึกรู้ลักษณะของความสงสัยนั้นว่า แม้ขณะนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง แล้วก็ไม่เที่ยง แล้วก็มีนามอื่นรูปอื่นปรากฏ มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ถามว่าขณะนี้กำลังสงสัยงุนงง ไม่เข้าใจเรื่องการคิดนึก ท่านบอกว่าเวลาคิดนึก เป็นอดีต เป็นอนาคต จะเป็นปัจจุบันได้ยังไง คิดนึกที่เป็นอดีตคือคิดนึกเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ใครคิดนึกเรื่องอะไรความคิดนึกเมื่อวานนี้เป็นอดีต แต่ความคิดนึกพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้น นั่นเป็นอนาคต แต่ถ้าขณะนี้ท่านผู้ใดกำลังคิดนึกเรื่องอะไรสภาพที่กำลังคิดนึกในขณะนี้เป็นปัจจุบันเพราะเหตุว่ากำลังคิดนึก เรื่องนั้นๆประการที่เก้าคันธปริโพธะได้แก่ความกังวลในการศึกษา สำหรับบางท่านก็เป็นปริโพธะบางท่านก็ไม่เป็นเพราะเหตุว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ และรู้ว่าสิ่งไรเป็นประโยชน์ก็ควรจะทำ อย่างการศึกษาเล่าเรียน เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แน่ ถ้าไม่ศึกษาไม่เล่าเรียนก็ไม่รู้ก็ไม่ฉลาด อาจจะเข้าใจด้วยความคิดความเข้าใจของตนเองแต่ความคิดความเข้าใจนั้นผิดก็ได้เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งถึงแม้ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ยังศึกษาพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้พิจารณาว่าสำหรับการศึกษา การสาธยายธรรมะนั้น จะเป็นคันธปริโพธะ หรือไม่ถ้าเป็นเป็นกับบุคคลบางท่านไม่เป็นกับบุคคลบางท่าน ในวิสุทธิมรรค มีตัวอย่างว่า พระเทวเถระท่านเป็นผู้ชำนาญในมัชฌิมนิกาย ท่านได้ไปสู่สำนักของพระเทวเถระผู้อยู่ที่มลยวิหารและก็ขอเรียนการประพฤติปฏิบัติธรรมะ พระเถระก็สอบถามท่านว่า ในการศึกษาปริยัติของท่านนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพระเถระผู้ชำนาญมัชฌิมนิกายก็ตอบว่าท่านชำนาญในมัชฌิมนิกาย พระเทวเถระ ก็กล่าวว่า มัชฌิมนิกายนั้นรักษายากเพราะเหตุว่าเมื่อสาธยายมูลปัณณาส มัชฌิมปัณณาสก็ตอบเข้ามาเรื่อยๆเมื่อสาธยายมัชฌิมปัณณาสปัณณาสอื่นๆก็เข้ามาหรือว่าต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องขัดขวางไม่ทำให้กรรมฐานเจริญ พระเถระผู้ชำนาญในมัชฌิมนิกายก็กล่าวว่า ท่านจะเพียรเจริญกรรมฐานจะไม่เหลียวแลการสาธยายอีกต่อไป และท่านก็ไม่ได้สาธยายธรรมะถึงสิบเก้าปี ปีที่ยี่สิบท่านก็บรรลุพระอรหันต์ เมื่อภิกษุทั้งหลายมาเพื่อจะสาธยายธรรมท่านก็กล่าวว่าท่านไม่ได้เหลียวแลปริยัติถึงยี่สิบปี แต่ว่าท่านมีการสั่งสมได้ทำไว้ในปริยัตินั้นเพราะฉะนั้นท่านก็ให้ภิกษุเหล่านั้นสาธยายตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ท่านไม่ได้มีความเคลือบแคลงสงสัยในพยัญชนะเลย นี่เป็นตัวอย่างที่กล่าวถึง คันธะปริโพธะนั้นเป็นสำหรับบางท่านและไม่เป็นสำหรับบางท่าน อีกตัวอย่างหนึ่งนั้น ในมหาวิหาร มีพระเถระท่านหนึ่งชื่อจุลาภยะเป็นผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกแต่ว่ายังไม่ได้เรียนอรรถกถา สำหรับคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าแบ่งเป็นชั้นๆที่เป็นพระบาลีที่ได้ทรงแสดงรวบรวมไว้นั้นเป็นพระไตรปิฎกและก็มีข้อความที่อธิบายข้อความในพระไตรปิฎกนั้นเป็นคัมภีร์ชั้นอรรถกถา พระเถระชื่อจุลาภยะท่านนี้เป็นผู้ที่มีความชำนาญในพระไตรปิฎก แต่ว่าท่านยังไม่ได้เรียนอรรถกถา แล้วท่านก็ให้คน ตีกลองป่าวร้องประกาศว่าท่านจะบรรยายปิฎกทั้งสามในบริษัทที่ศึกษานิกายทั้งห้านิกายทั้งห้านั้นก็ได้แก่นิกายของพระสูตร คือทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายขุททกนิกาย เมื่อพระอุปัชฌายะของท่านทราบ ท่านก็เห็นว่า พระจุลาภยะเถระนั้นเป็นผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกก็จริง แต่เมื่อไม่ได้ศึกษาอรรถกถาท่านก็ไม่ทราบว่าจะมีความเข้าใจถูกต้องชัดเจน ในพระไตรปิฎกนั้นมากน้อยเพียงไร พระอุปัชฌาย์ของท่านก็ให้ท่านไปฟังธรรมที่สำนักของพระธรรมรักขิตเถระ ซึ่งพระธรรมรักขิตเถระก็กล่าวว่า ธรรมดาภิกษุย่อมจะมาถามท่านเป็นครั้งคราวในทีฆนิกายบ้างในมัชฌิมนิกายบ้าง ส่วนสูตรอื่นๆที่เหลือนั้นท่านไม่ได้ดูมาประมาณสามสิบปีแล้ว แต่ว่าเอาอย่างนี้เถอะ ตอนกลางคืนให้ท่านจุลาภยะเถระมาสาธยายให้ท่านฟัง และตอนกลางวันท่านจะชี้แจงให้ทราบว่าผิดถูกอย่างไร ท่านพระจุลาภยะเถระท่านก็กระทำอย่างนั้น ชาวบ้านก็ได้ทำประรำใหญ่ที่ข้างประตูบริเวณแล้วก็มาฟังธรรมกันทุกวัน ท่านพระธรรมรักขิตเถระ ก็ได้เอาสูตรที่พระจุลาภยะเถระท่องบทในตอนกลางคืนนั้นมากล่าวตอบในเวลากลางวัน ก็สังเกตเห็นว่า ท่านพระจุลาภยะนั้นมีปฏิภาณสูงกว่าท่านเอง เพราะฉะนั้นท่านก็ได้เข้าไปนั่งบนเสื่อใกล้ๆพระจุลาภยะ แล้วก็ขอให้ท่านพระจุลาภยะเถระสอนเรื่องการปฏิบัติธรรมะแก่ท่าน ท่านพระจุลาภยะเถระก็กล่าวว่า ตัวท่านเองนั้นมาฟังธรรมะในสำนักของท่านพระธรรมรักขิตะเถระมิใช่หรือ ท่านจะบอกสิ่งที่ท่านพระธรรมรักขิตเถระไม่รู้อย่างไรได้ ซึ่งท่านพระธรรมรักขิตะเถระก็ได้กล่าวว่า อันทางของบุคคลผู้ไปถึงแล้วนั้นเป็นอย่างหนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่าผู้ปฏิบัติธรรมและก็ได้บรรลุมรรคผลแล้วนั้น ย่อมจะชี้แจงบอกทางปฏิบัติได้ถูกต้องกว่าผู้ที่เพียงรู้ขั้นปริยัติเท่านั้น ที่ท่านพระธรรมรักขิตเถระกล่าวอย่างนั้น เพราะท่านได้เห็นปฏิภาณของท่านพระจุลาภยะเถระ แล้วก็คงจะได้ทราบว่าท่านพระจุลาภยะเถระนั้นเป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านพระจุลาภยะเถระ เมื่อได้แสดงทางปฏิบัติแก่พระธรรมรักขิตเถระแล้ว ท่านก็ได้กลับไป ที่โลหะปราสาท